ครับสวัสดีครับพบกับผมฐาตีธงครับวันนี้
ครับสวัสดีครับพบกับโอ๊ตการันตีนะครับวันนี้ผมกับพี่ถาพามาที่ไหนครับพี่ถา
วันนี้เราพามาที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครับ
วันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่วัดตากฟ้าพระอารามหลวงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ดินของเราที่ตำบลตากฟ้าอำเภอตากฟ้าเนื้อที่1 ไร่ 2 งาน
ครับ
นะครับก่อนอื่นเรามาเปิดคลิปที่นี่นะครับเรามาอยู่ที่วัดตากฟ้ามากราบขอพรนะครับอันนี้ชื่อว่าหลวงพ่อโตให้พร
ครับ
นะครับก็คือขอมอบสิ่งดีๆขอส่งต่อสิ่งดีๆนะครับให้กับผู้ชมคลิปและ FC ทุกท่าน
ครับ
นะครับน้องโอ๊ต ครับงั้นเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางจากวัดตากฟ้าพระอารามหลวงไปยังที่ของเรา
ไปกันเลยไหมครับ
ครับซึ่งห่างไม่ไกลครับ
ครับ
ประมาณ9 กิโลแค่นั้นนะครับ
อ๋อ9 กิโลนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางจากตัวอำเภอตากฟ้านะครับ
ครับผม
ไปยังที่ของเราครับ
ครับพี่ถา
ครับงั้นเราไปดูที่กันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
ครับผมครับน้องโอ๊ตนะฮะ
ครับ
วันนี้เราจะพามาดูที่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครับผม
ซึ่งเนื้อที่ของเรา1 ไร่ 2 งานนะ
อ่าฮะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ของเราซึ่งที่ของเราอยู่ที่ตำบลตากฟ้าอำเภอตากฟ้า
ครับ
จังหวัดนครสวรรค์นับห่างจากที่ว่าการอำเภอตากฟ้าตรงนี้ที่เราเริ่มคลิปนะครับ
ครับ
แค่9 กิโลเอง
9 กิโลเองโอ้
ครับผมนั้นเราเริ่มเดินทางจาก
เยี่ยมครับ
ตัวที่ว่าการอำเภอตากฟ้านะครับผม
ไปเลยดีกว่าครับพี่
เป็นศูนย์ราชการ
ครับ
ตากฟ้าอำเภอตากฟ้านะครับ
นี่
เอางี้เดี๋ยวผม จะ พาไปวนตลาดรอบนึงนะตลาดเนี่ย ให้เห็นความคึกคักของตลาดของอำเภอตากฟ้านะครับแล้วก็จะไปดูที่กันเพราะว่าตลาดนี้อยู่ตรงข้ามอำเภอนี่เอง
โอเคครับผม
นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตลาดกันก่อนนะครับ
ไปเลยครับพี่
น้องโอ๊ตนะครับเราออกมาจากที่ว่าการอำเภอนะฮะนี่เป็นสำนักงานที่ดินสาขาตากฟ้านะครับอยู่ตรงข้ามกับอำเภอเลย
ครับ
เนาะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวอำเภอนะครับว่ามีความคึกคักในตัวตลาดนะครับว่ามีความ
ตลาดสดน่ะ
คึกคักแค่ไหนนะฮะเพราะว่าตลาดของตากฟ้าเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นล็อกๆเป็นโซนๆนะฮะ
ครับ
นะเราเข้ามาแล้วนะเราเข้าไปดูความคึกคักของตลาดดู ความหนาแน่นของร้านค้าของการค้าขายนะครับ
อ่ามาเลยครับ
เพราะว่าถ้าใครจะสมมติมาสร้างบ้านหรืออะไรเงี้ยก็จะเข้ามาซื้อของที่ตัวตลาดตากฟ้าเนี่ยแหละครับผมเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามอำเภอนะครับเนี่ยเห็นไหม
นี่ครับ อ่าฮะ
เนี่ยซ้ายมือขวามือ
ห้าง ห้างทองก็มีครับพี่
ห้างทองเยาวราชกรุงเทพมีนะครับ
อืม
เนี่ยฮะร้านค้า
คึกคืน หนาแน่นครับหนาแน่น
รถลาหนาแน่นเลยบริเวณเนี่ยเขาจะจัดเป็นล็อกๆล็อกๆนะครับก็มีร้านค้าตลอดนะครับ ตลาดสดมีของกินของใช้นะครับ
นี่ขวามือนี้นะครับพี่ฐานีนี่ ตลาดสด
นี่ฮะเป็นล็อกๆไปนู่นทางโน้นเป็นล็อกไปอีกนะฮะ
โต้รุ่ง นี่ก็มี นี่ครับ
นะครับหนาแน่นเลยแล้วก็ซ้ายมือเซเว่นอีเลฟเว่นขนาดใหญ่เลยครับ
นี่
นะฮะสะดวก
นี่
นะครับ
ไม่ว่าจะกี่โมงนะครับเช้าเที่ยงเย็นดูครับร้อนๆอย่างนี้รถยังแน่นเลยนะครับ
เพราะว่า ประชาชนค่อนข้างหนาแน่นนะครับสำหรับอำเภอตากฟ้า
ติดแล้วครับรถติดกันเลยทีเดียวโอ้
เดี๋ยวนี้สัญลักษณ์ของตลาดนี่หอนาฬิกาขวามือครับนะแล้วมีธนาคารกรุงไทย
นี่
นะตรงนี้
นี่นะครับ
จะมีโรงเรียนด้วยนะครับแถวนี้
ไปเลย
เห็นไหมฮะความคึกคักเรามาวนหนึ่งรอบนะครับมีไฟแดง ปลอดภัยนะบริเวณนี้ปลอดภัย ตอนนี้นะครับน้องโอ๊ตเราเดินทางบนถนนหลักนะคะแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับตรงแยกที่เรียกว่าวัดเขากาป้ายวัดเขากานะครับซ้ายมือข้างหน้าเนี่ยเราจะเลี้ยวซ้ายลงไปถนนลาดยาง
ครับ
ย่อยนะครับลงไปจากเส้นนี้
นี่
กว้างประมาณ8 เมตรเลยนะฮะเนี่ยเราจะเลี้ยวละ
วัดเขากานะครับซ้ายมือตรงนี้นะครับ
ซ้ายมือนะครับวัดเขากา
เลี้ยวเลยครับ
ครับผมถนนลาดยางกว้างขวางนะครับเห็นไหมวิวสวย
วัด
มีวิวเขากาเห็นไหมฮะ
โอ้สังเกตดินนะครับสีดินนะครับโอ้โห
ดินดำครับบริเวณนี้เพาะปลูก พืชได้งดงามนะครับมีสารอาหารสูงนะครับนู่นเห็นวิวเขากานะเห็นไหม
นู่นครับนู่น
วิวเขากาแล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับไร่อ้อยบางส่วนนะฮะเนี่ยเข้าไปในชุมชนนะครับ ถนนหนทางกว้างไฟฟ้าเห็นไหมไฟฟ้า เส้นหลักเข้าไปเลยนะฮะ
พร้อมเลยนะครับ
อีกไม่ไกลก็จะถึงที่ของแล้วเดี๋ยวขวามือจะเป็นประปาหมู่บ้านจุดแรกนะครับประปาหมู่บ้านจุดแรก เห็นไหมครับเห็นประปาหมู่บ้านไหมฮะ
นี่
นะฮะอันนี้คือ มาอยู่ไม่ต้องกลัวนะครับบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีไฟฟ้าน้ำประปาอุดมสมบูรณ์นะครับ
ครับ
วิวสวยเห็นวิวเขาไหมครับ
นู่น
ถ่ายเขาวิวเขานิดนึงโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ
โอ้โห ครับ
เนี่ยบ้านช่องที่มาอยู่บริเวณนี้ก็สวยงามครับสร้างกันอยู่อย่างสวยงามเลย นะใกล้ถึงที่ของเราแล้ว ครับอีกนิดเดียวนะครับผมตรงถึงสี่แยกย่อยนะครับเราเลี้ยวขวา
นี่
เข้าไปหมู่8นะครับบ้านมะขามงามนะฮะเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ
นี่นะครับ เลี้ยวเลยครับ
นะบ้านเรือนอยู่กันค่อนข้างหนาแน่นพอสมควรเลยบริเวณนี้ นะครับอีกนิดเดียวก็จะถึงที่ของเราแล้วนะครับ
อบอุ่นครับแปลงนี้ครับครบเลยอบอุ่นมีเพื่อนบ้าน
บ้านเรือนที่สร้างบริเวณนี้น้องวัดเห็นไหมฮะ
นี่
ก็จะอยู่กันอย่างเป็นระเบียบเนาะ
ครับ
เป็นชุมชนเกษตรแต่อยู่กันอย่างเป็นระเบียบนะครับ ต้นไม้ดอกไม้บริเวณหน้าบ้านนี้ก็จะ ปลูกกันเพื่อความสวยงาม
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวข้างหน้ามีไฮไลท์ครับผม นะข้างหน้ามีไฮไลท์อยู่ใกล้ๆวัดนี่นะครับ
นี่
วัดบริเวณนี้ก่อนถึงที่ของเรานะครับ
นี่นะครับ
ชื่อวัดเขากานี่ครับวัดเขากา
ครับ
นะวัดเขากา นะข้างหน้าเป็น
นี่ซ้ายมือสังเกตครับพิธาซ้ายมือข้างหน้าคืออะไรครับน่ะ
ที่เห็นเป็นประปาหมู่บ้านขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็นี่ฮะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับอ่างเก็บน้ำประจำหมู่บ้าน ก็จะเก็บน้ำไว้ช่วงหน้าฝนนะครับอันนี้
นี่นะครับ
ไว้สำหรับทำน้ำประปาเห็นไหมฮะบรรยากาศดีนะครับถ้าเกิดใครมาอยู่วิ่งออกกำลังกายช่วงเย็นเนี่ยฮะบริเวณนี้จะ อากาศดีมากเห็นไหมครับ อากาศดีมาก
นี่
นะอยู่ในชนบทก็โอโซนดีนะครับแล้วก็หายใจสะดวกนะครับเนี่ยบริเวณนี้ ก็อยู่ใกล้ๆที่ของเราแล้วนะฮะ
โอเคครับ
จากอ่างเก็บน้ำนิดเดียวนะครับเราก็จะมาถึงใกล้ถึงที่ของเราแล้วบริเวณก่อนถึงที่ของเราก็จะเป็นสี่แยกเล็กๆนะครับ
นี่
ก็จะมีชุมชนมีบ้านคนอยู่กันอย่างหนาแน่นเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมาอยู่นี่ไม่ต้องกลัวนะครับมีเพื่อนบ้าน
มีแน่นอน
เพื่อนบ้านแล้วก็ สาธารณูปโภคครบครันนะฮะเห็นไหมขวามือจะมี ลำโพงขยายเสียงประจำหมู่บ้านมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีไฟฟ้านะมีไฟส่องสว่างด้วยหน้าที่นะครับเห็นไหม
ครับ
ที่ของเราอยู่ด้านซ้ายมือข้างหน้านี้ถึงแล้ว
ครบเลยนี่
นะครับติดคอนกรีตขนาด6 เมตรเลยนี่ฮะที่ของเราถึงแล้วครับ
นะครับแปลงนี้เลยครับ
ครับ1 ไร่ 2 งานโฉนดครุฑแดงครับผม
ลงไปดูกันครับ
ครับ ครับสวัสดีครั้งครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ของเราแล้วนะครับ
ครับผม
ที่ของเราเนี่ยเนื้อที่1 ไร่ 2 งานนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับโน้ต
ครับ
ก็คือจุดเด่นนะครับติดคอนกรีตเส้นนี้เลยคอนกรีตก็กว้างประมาณ6
ครับ
เมตร รถสวนกันมาได้สบายนะครับไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่นะครับ
หน้าที่เลยนะครับ
ประปาผ่านหน้าที่แล้วก็ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตพร้อม
พร้อมครับ
นะครับผมนะก็คือที่แปลงนี้ นะ
แปลงนี้นะครับขวามือนี่
คือที่แปลงนี้ นะครับอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะครับติดถนนหลักในหมู่บ้านเลยนะคะแล้วก็
มีเพื่อนบ้าน นะครับ
ชุมชนไม่หนาแน่นมากนะครับนะฮะบ้านข้างเคียงเพื่อนบ้านสร้างบ้านกันอย่างเป็นระเบียบสวยงาม นะครับอยู่ที่ตำบลตากฟ้า อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับห่างจากตัวตลาดที่เราพากันมานะครับพี่พาเดินทางมาเนี่ยแค่ประมาณ9 กิโลเอง
9 กิโลเองนะครับ
นะครับ ใช่เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเดินทางไปซื้อของนะไปตัวอำเภอไปติดต่อราชการหรือว่าไป โรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่ไกลเลย
ครับ
นะครับผมอันนี้ นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูภาพมุมบนนะภาพ มองมาจาก
โดรนนะครับโดรน
โดรน นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนได้เลยครับครับผม
ไปเลยครับไปเลย
ครับนะครับเราใช้โดรนนะครับขึ้นสู่อากาศนะครับเพื่อให้ได้ภาพที่มองลงมาจากด้านบนแล้วเห็นที่ของเรานะครับดูสภาพแวดล้อมว่าที่ของเรานั้นสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรนะครับซึ่งจะเห็นว่าที่ของเรานะครับอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะครับอยู่ติดถนนคอนกรีตเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านเชื่อมต่อระหว่างตำบลนะครับตำบลตากฟ้านะครับที่ตั้งของที่ของเราเนี่ยฮะที่ดินของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับด้านติดถนนเนี่ยก็อยู่ประมาณสักเกือบ20 เมตรได้นะครับแล้วก็ยาวไปด้านหลังนะครับซ้ายขวาจะเป็นกลุ่มหมู่บ้านนะครับแล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ทำการเกษตรนะครับก็จะมีปลูกมันทำอ้อยปลูกผักนะครับเห็นนะครับและบริเวณที่บริเวณนี้จะเป็นที่ที่มีการจัดสรรรูปที่ดินนะครับเป็นอยู่ในเขตนิคมนะครับนิคม ซึ่งที่เนี่ยจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบ เท่ากันนะเกือบหมดเลยนะครับผมเนี่ยครับพื้นที่โดยรวมเป็นระเบียบนะครับ แล้วดินเนี่ยสังเกตนะครับ ดินที่อยู่บริเวณนี้จะเป็นดินดำนะซึ่งเหมาะกับการปลูกพืชนะครับ และบริเวณใกล้ๆที่ของเราก็จะมีอ่างเก็บน้ำนะครับสำหรับเก็บน้ำไว้ใช้ทำประปาหมู่บ้านนะครับ บริเวณนี้ชุ่มชื้นนะฮะสงบร่มเย็นนะฮะแล้วก็บ้านเนี่ยก็ไม่ได้อยู่กันอย่างหนาแน่นมากมายนะครับ ก็อยู่กันอย่างกระจัดกระจาย แต่ก็ไม่เปลี่ยวนะครับ เส้นทางนะถนนลาดยางเนี่ยมีหลายเส้นเชื่อมติดกันนะครับ แล้วก็ถนนเนี่ยจะเป็นเส้นตรงเลยนะฮะแล้วก็ถนนผ่านที่ของเรานะครับ จะเป็นถนนคอนกรีตเชื่อมต่อกับถนนลาดยาง แล้วก็ไม่ห่างจากวัดไม่ห่างจากโรงเรียนนะครับนี่ฮะ รูปกราฟิกของที่ของเราสวยงามมากนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะเลยนะตรงข้ามที่ของเราก็จะเป็นบ้านที่สร้างอย่างสวยงามเป็นระเบียบนะครับ ที่ของเราและข้างๆ ก็เป็นบ้านแล้วก็ เป็นชุมชนนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะทำบ้านสวนนะครับ ปลูกผักหรือว่าทำเป็นโคกหนองนา ขุดสระเก็บน้ำแล้วมาสร้างบ้านพักอาศัยนะครับ ก็เหมาะอย่างยิ่งเลยไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตพร้อมนะครับ แล้วน้ำบาดาลก็สามารถเจาะได้นะครับเนี่ยฮะ พื้นที่เนี่ยชุ่มชื้นเขียวชอุ่มเลยนะครับเนี่ยบ้านเรือนก็อยู่กันอย่างเป็นระเบียบ แล้วก็ห่างถนนเส้นหลักไม่ไกลห่างถนนเส้นที่ว่าเชื่อมระหว่างสายเอเชียกับจังหวัดพิษณุโลก ผ่านจังหวัดพิจิตรไปจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ นะเพราะฉะนั้นห่างจากตัวตลาด อำเภอตากฟ้าแค่ประมาณ 9 กิโลแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นไปซื้อของไป ทำธุระในตลาดนี้ไม่ไกลนะครับ แล้วก็บริเวณนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวมีรีสอร์ทหลายจุดเลยนะฮะเห็นไหมครับถนนเนี่ยเป็นระเบียบนะครับ แล้วก็ถนนตรงแล้วก็กว้างนะเป็นถนนคอนกรีตกว้างเลยหน้าที่ของเรา นะชุมชนน่าอยู่นะครับ แล้วก็ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตพร้อมไม่ห่างจากตัวตลาดอำเภอตากฟ้า นี่ครับที่ของเรา สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ครับหลังจากที่ดูความละเอียดดูความชัดเจนของที่กันแล้วนะครับ ที่แปลงนี้นะครับเนื้อที่1 ไร่ 2 งานนะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ ราคาบอกขายนะครับเราบอกกันที่ 390,000 บาทนะครับ ราคาก็ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ อันนี้ที่สวยนะครับสาธารณูปโภคพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นที่แปลงนี้ของผมนั้น
ครับผม
ถูกและดี ตีธงครับ
ครับ
ครับผมงั้นเจอกันภาพเจอกันคลิปอื่นนะครับคลิปใหม่นะครับครับผมสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ
ครับน้องโอ๊ตนะท้ายคลิปนะเราพากลับมาที่มาท่องเที่ยวกันที่วัด ตากฟ้าพระอารามหลวงนะครับ
ครับ
ซึ่งบริเวณวัดตากฟ้าเนี่ยมีสถานที่สำคัญน่าท่องเที่ยวน่ามาดู หลายหลายจุดนะครับ
ครับ
นั่นก็คือหลวงพ่อโตให้พรนะมีวิหารสวยงามด้านท้าย
ครับ
นะครับอันนู้นด้านท้ายนะครับและบริเวณนี้ก็มีร้านกาแฟนะณอารามคอฟฟี่ด้วยนะนี้
นี่ ร้านกาแฟนะครับ
น่าอยู่ น่ามานั่งจิบกาแฟในวัดนะครับบริเวณวัดเนี่ย สวยงามแล้วก็เป็นระเบียบสะอาดนะครับอันนี้โอ๊ตเรามาตรงนี้นิดนึงนะครับเดินตามผมมานะครับจุดที่
ครับ ไปเลยครับ
2ที่เราน่าจะมาเที่ยวมาชมกันนะครับ อันนี้ มาบูชาพระศิวลีนะครับพระผู้ทรงบารมีนะครับในเรื่องของ การที่ไปที่ไหนก็ไม่อดนะฮะอันนี้พระศิวลีนะครับพระธุดงค์นะครับ
การเดินทางนั่นเองนะครับ
พระอรหันต์ นี่ฮะบริเวณนี้ โน้ตมาดูตรงนี้ครับผมนี่ฮะ นี่คือเจดีย์พระมหาเจดีย์บูชาพระคุณพ่อ
ครับผม
นะครับอันนี้เป็น
นี่
มหาเจดีย์สีสันสวยงามเลยเราก็น่ามากราบไหว้นะครับบูชาพระคุณพ่อและบริเวณนี้เป็นทางเดินที่สวยงามนะฮะ
สวยงาม
มี การตกแต่งที่สวยงามนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งที่เราจะพาไปดูบริเวณนู้นนะครับเป็นพระนอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูพระนอนกันนะครับ
ไปเลยครับ
ครับ ครับบริเวณด้านหลังผมนะครับจะเป็นโบสถ์สวยงามเลยนะครับมีลายตกแต่งสวยงามอันนี้ก็จะมีพระบรม ฉายาลักษณ์ของร.9นี่หลวงร.9และร.10ด้วยนะครับอีกบริเวณหนึ่งนะฮะตรงนู้น
นี่ครับซ้ายมือครับ
ก็จะเป็นพระนอนสวยงามนะครับพระนอนสวยงามเลยกำลังบูรณะนะซ่อมแซมอยู่นะครับสร้างเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็เกิดใครพาตากฟ้านี่ก็มาเที่ยวที่วัดตากฟ้าพระอารามหลวงได้ครับอีกอย่างหนึ่งน้องโอ๊ตท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นไม้นะครับเป็นเกร็ดความรู้ต้นไม้แปลกๆอีกชนิดหนึ่งที่ขึ้นอยู่บริเวณที่ของเรา
พระนอน ครับ ที่เราแถวนั้นนะครับบริเวณนั้น
ใช่ครับใช่ครับนั้นเดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ต่อจากคลิปท่องเที่ยวที่วัดตากฟ้าพระอารามหลวงกันเลยครับ
ครับ ครับ
ครับนะฮะเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆท้ายคลิปนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆที่ของเรา
ครับ
วันนี้เรามาแนะนำต้นไม้นะโบราณนะต้นไม้ดึกดำบรรพ์เลยนะครับน้องโอ๊ต
ต้นอะไรครับพี่ถา
อันนี้ที่เห็นนี้ไม่ใช่ต้นตาลนะฮะ
นะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าต้นลาน
เอ้าเหรอ
ต้นลานนะครับซึ่งใบลานเนี่ยสมัยก่อนก็จะใช้ทำเป็นคัมภีร์ มัดข้าวนะครับทำคัมภีร์นะครับคุณลุงแนะนำนะครับอันนี้ครับเป็น
ครับ อืม
ซึ่งต้นลานเนี่ยลักษณะพิเศษของมันก็คือใบมีประโยชน์นะครับแล้วก็เวลาออกลูกนะออกลูกครั้งเดียวแล้วต้นแม่ก็ตายเลย
อ๋อ
นะอันนี้ก็จะเป็น ลูก
เอกลักษณ์เขา
ใช่จะเป็นลักษณะคล้ายๆลูกจากข้างในก็เอามากระเทาะเปลือกแล้วก็ทำเป็น คล้ายๆลูก ลูกลอนตาลเชื่อมนะฮะอันนี้อร่อยนะครับอันนี้ต้นลานนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าใครเห็นนะฮะอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นต้นตาล แต่เขาเรียกว่าต้นลานครับ
แต่ผมนี่แหละครับเข้าใจผิด <laughs> ครับ
อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับ เรื่องต้นไม้ท้ายคลิปของเรานะครับซึ่ง
อ๋อ ครับผม
ที่บริเวณนี้จะมีต้นลานเยอะอยู่ใกล้ๆที่ของเรา
ครับ
นะครับห่างกันนิดเดียวนะครับ อันนี้เราขออนุญาตคุณลุงมาถ่ายทำนะฮะต้นลานบริเวณที่ของเรานะครับเพราะนั้นถ้าใครนะอยากรู้เรื่องต้นไม้นะครับ
ครับ
ผมก็จะสอดแทรกความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆลงไป
ครับผม
นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับนั้นคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ จะไปแนะนำต้นไม้อะไร เดี๋ยวทำความรู้จักกันอีกนะครับ
ครับผม
ครับผม
ไปแล้วครับ
ครับ